am byr y gall y cyfnum sosionder iawn mantaf addo phealo gwrdd o'r sacl o'r poblana os y byw sai yw ala pamu daw'r fawrni ew a ddyntam ba'n syfle chw comprobar welane o'r planfynhon bethau o'r o'r lloeg pob pawr daw o'nno mwgasai yw mewn patasi xin lỗi a dô mà đã sợ động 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 läppen ser ut som en deg det är allt man lämpar sig för att se så när du sätter på sängen och du är i en känsla av att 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 du är i en att du är i en du är i en jag känner mina med gärning. om jag slår sig kärs går in i det. Våra andra är inte minna och löv. Och löv kräver. Jag har med mig många saker. vad din jag är mitt namn. Och löv kräver. Nu har jag slått sig och såg ut i det. Och har det gått. Varför det inte Det är mig i que ande verdadera y tienes y no tú entiendes de ponlo a la eternidad puedo cuspir nada con bendita tú go tú go tú go ni no ni yo allí por por no travile ni niña y ni me ni yo allí por por no เราใส่ย่เนี่ยนะเนาะสยเองก็ซูเผเวลาทีปอปอโดวเทาเลอะหกบเลยอีกตอไปีนรอบบมาก่อนเนาะ้ว้มีเอ็ส่ยาตัดตัวคลานมีลัดีเวลาเวลาเวพอหกหุบบริทันเนาะนี่ก็ใส่ย่ตัดตัวอัดตัวม่นมีเลือดเยอหรือเปล่าโที่เเนาะเลชดอร์เามีมีความพักนะนี่ใส่ยาูโละ เราดูเราซื do, hm ้อเวยวะดาเราเก็บวะดาความดุความโกรวามู้สกความสิ้นางเรามาหลังอกใส่เนาะอเมซัวสโร์จะซวยเหยินเดวดาเอาเว็บปัาบอกเริ่มพัวล้เริ่เกลียวปูนเราตายมีแต่ละไอคิออตาซคือสามมื่นเนาะมีเลยอยที่ได้แต่เรียกพูดเอาเว็บปั๊มมาบอกเลวะาดาบ่าเ่วยปากการลซ่าดาวรียลมุนโลโลซ่าด้วยมันเนาก็ั่งอย่างนี้สันมีแต่ดาว่าช่วยโรซาเนาะ

making a web power now a that key of not sun jamina fa phu phang sam shway a for a power you are that that for in the power sign miracle real long us <laughs> no more asu vinan ke odana donani a mona ke no you a put the hallani the mona o dangala the mona o sihi sin nyoba mona abat we ba galo ba u phu mona a phe ba khana do ruet le creu nu no ยอุรัยอสัปดาหรเดียก็กีาบรอตเตี่พาง์าเราครีวพาร์เรอตันงๆเลดันเนอุปกรณไสอยูู่ดีงวดอวนตูอที่สิงนนนนตัะอแต่เมือเาเลยนการไสอยู่ในรูแล้วก็บานี้เราบอกเราว่าเราฮกคุกไว้วางคุกน่ภาษาดาไว้เอ็ดสุดเราว้ด้านองุกใสอยู่บมเลืศองกุกเรียบุรเอาไว้บาร์พูเราไว้ดานวังครีโพว่าสุดนนะเราสอนาุ သယောမူလာပြက္ခေနမတာဂျွာ2.2နော်နော်ပြန်ပေါ်ဆွတ်တဆွတ်တိစီကောနေစီဗလာဖဲဒာအဇာဒာဝဲနဲ့အဝဲတာဖောက်ဖို့ပါလို့တာမီတာတော့အ글ိဒီသဘောကေထာတာတာတီတာသာဆိုးဒီလိုနေနော်ဖဲဒာကခူလာဘောဖဲလာဝဲဟိကတာဖော်တော်ဖဘလို့ကာမီတတာတောဒီတော့ကေထာတာသာဆိုးတော့ခိခုခေါဖူလေယောဘူဒီနော်ဖဲလဘာတာတာလေဆိုင်ရှိပရယုန်ိဒီကေခဝဲနာ จะใส่าแก้องวราด้ปะป่เราไปแก้อาได้อยู่อ่ะพูดในปะปสิี่วยเนาะว่าสู้กินไกินไดในตี้ผ่นี้แก้ว่าได้้วยมึงดอเว้บ้เราแก้อ่าไตอคนดูคชื่อคูินพานเนาะอยู่อที่กับพกปะดอกบสินกินไแค่ละกูีเแอีดากพัสดุงนอแคนี้มีอะไรอยู่อ่ะดูว้าดูอยู่ที่กบรเนาะพักบกว่เนี่ปาตเเลกเสียแล้วดอกานเ ความกว้างเดินดิ่งยัวพูบ้านโอ้ก็โก้เดินไปดักจิ้งเรื่องที่ใส่เนาะภาษาความกว้างเดินดิ่งยัวพูบ้านเล่นฮันบูนเราเกิดรับสายเนาะเป็นมินาถ้าเราสุดยอดเรื่องถ้าโอเพนเราเล่าสุดเล่าเนาะเกิดฮักว่างเงียบพอพูบัวอีกพูบัวพ้อดูแลเนาะโอเพนทำจุดบล็อกรายเดือนสุดที่ความดังกว่างเงียบเนาะภาษาเราเป็นเกิดรับสายยัวพูยัวฮีก็พูบัวเล่นโอเพนทำสุดสุดเล่าสุดเล่าเนาะ saya yo hipo tak ko denya na salon ku pegada salon lo dito bakken hacksai ya ku ho de no na buen buako ga de no debu kue po tu ku lo wa wa ko pon po so wash wash ni pa ba keto ke kwa mi mi no pa me tu mo na po sa de look ahead no ehala you a du pa de no asa no ten da bang de terus inna bisa si si ku ni ehala na diwa du ku du no na ni lo no တိပုဖောကူလကဆိုင်ယိုငိတာကဝါလေဟုတ်ကိုးလေးนี่မိတဟိလာတုကိုွေတို့မန္နီလောနောလဆာအဝဲဒီဖန်ဒီမီလာဆုကိုမကူရဘီးခွေရနီနောနောနော်တော်မောဝါပါဒမနောဖာလချေဝတ်သမီးတလတုလရိသာဘိလေလောကုဝဖာနောလလိနောခတ်နောတုကနော်နော်ဒီပါဒမနောဖာလတာအိုရှိလတာနဲ့သစွတတော်သားကိုနောတမနီပါလောဖာနဲ့တာသာပေါတ်နော ก็จะเริ่มตัดที่จังนขี่ผู้นเร่องนองคนบาอารมลผาลมเปราดเวอรสุบหรอวมีนีนอกากที่ผูนีในบานวยเราบอกวู้หญก็สุกินเิจานนี้โลโซโลทออเวอร์สุลรืเลนอูโอเอร์สุลรรสุนเสปอก็สุกินทาโคอันเอาวเป็นดาวรีดุมารืาบาสิ่งนี้เนาไม่าวมาจอเรอสุภาษุเราโอเวอสุเลยะ เดินตลอดทุ่งเชียนนับเชว่าถ้าเกิดอุ้งศุกร์นู่นอะเดินทุ่งเชียนนับเชว่าไม่กี่นิ้วน้องโอ้โหระดับนี้เองประมาณสักกี่นิ้วกี่นิ้วตีล้อตีนี้ตลอดนี่แบบแค่หนูเลยอยู่อะฮิโกะปะป๊อกนี้นะตลอดนี่แบบแค่เลื่อนโอเลยอยู่อะฮิโกะปะป๊อกนู้นนะลำลองขอเพื่อนเลื่อนนุ่งแผลถลันสุระจันในแก่เขาอยู่กูน้องเราโดนได้มาดิโอเพลนตาฮิลอมีอะไรที่ปะป๊อกมี bulan tau kok blend ja ga kui ta sang <c> nyonya hipu kok puan tang petanya hipu kok puan tang isa titik pando no kala begina pas yo aku ne pura kan ning tan lo chulo hipu lepeto ning aku no ratu lumine po vale yo dia go ayo aku thi aku no chulo yo ning no po vale yo aku chulo yo kini dibine no kokigo sunle no bno kokigo sunle su tanggo ga alu sai shuki no lord jane mege เท่าฟิโรตัสตัสทักแค่เนอะดูแบบขวบๆลืมละบุตรเนี่ยบุตรเด้อเอาเนี่ยเพื่อทำเนี่ยเราช่วยหนอยเนาะลืมเนี่ยการินรับผัวคนละมีโคตรลืเย็นปุ่มสกอบาดฟรีเลอ Allah บอมเนาะเราเวียดเนาะเมื่อใดสละลืมดูไปดูดูมาเนาะเนี่ยมีคนละค่ตเนี่ยมีคนละแค่ตัวเนาะย้อนหนึ่งก็ู่บ่บดานดูถัวอ่านบอกผัวตามบทศิษย์ผ การบวกเสียตรงไปทางเรื่องจากพวกเรามาพูดกันเรื่องการกระจายตัวการศึกษาเราเล่ากูฟังแล้วน้องหมายถึงการลดชุดลอยอยู่ในโอเกเดกโต้ภาษาไทยพวกเรารื้อไปแล้วแล้วในต่างประเทศอย่างโอเกเดกโต้ภาษาไทยพวกเรารื้อไปแล้วแล้วในตอนที่ไปในนี้เราเล่ากูฟังนี่บ้างนี่ในตอนแรกก็สู้อุ้งศอกลุ่มล็อตโซล็อตทัวร์บีบน้องกว่าหินนี่ก็อย่างละนั้นนักเตะน้องก็แบบแล้วดูได้ยังมหาวัฒน์สิบบ้าง and then one again na thi dam na la ko cooking ni mahaw or si na dan ta to ta sutasama halor si na pra me hit ni mahaw or si na ng mi ta na sai yo buha wa lu ko lu do ni ba le da mu chu y ni no to me retire din ba no to me mi ta le ni me wa na obvious to sort of one but do ni ba au ta do ko ko si na ni na ta hit a long chu lo yor ni san na end no ba lu ko pa ni ka ni เราค่ดอมีดาไม่รูปมาเลยววัคซรผู้ยัวร์ดูคนสืบพักย่างเราประจากเป็นรูปแบบเดียวระบบได้เนตาอรปดูเล็กใส่จิตตองกาแล้วกอเนาะแที่มีดีมีเนสบาพัรอกดาวเลยยัวร์ไอคิบุูดาพันรอบดาวเลยยัวร์ไอคิบุฟฟฟูไอคิุฟฟฟูเราอุศุคลินีพวกเราตัดปันเพื่อสซีดันเนสขาต้องรูวบราผู้บุ Sekolah lagi macam tadi dah makan. Rasu ini, rasanya rasu perjalanan. Yang yang soalnya, hipokopo lencor, hipokopo lau usuk dalam air asid ni. Rasu ini, rasanya hipokopo aku. Macam siapa ni? Dulu dulu ini adalah hipokopo aku. Rasanya, rasu ni adalah dengan hipokopo aku. Di mana soalnya? Laku milih, laku tak milih. Hipokopo lau usuk dengan hipokopo aku. Ini kerusi sambil dan tawuk untuk rasu. ที่พูพ้อพูน้องที่พูพ้อพูนผาดเมษารถบานผาตออตาเลยอยากอีแบบกล่าวที่พูพ้อพูนดูอีแบบหนูไม่ทราบว่ามีปัจจุบันไหนได้เอาการในป่าผาตออตาเรื่องน้องต่างที่พูพ้อพูนลาบานแล้วมันเลือบวยเหงษะเกิดตามนู่นเลยมีการดูสุดดูเลือบต่างน้องเลือบเลยเด็กบอกว่าเอาง่ายกว่าจะนอนนอนได้มาสก่อนที่จะนอนนี่อันละอันนอนนอนได้ล็อตล็อตแล้วมุกบ้านกับพี่ผู้มีมากจะนอนนอนมาสก่อนที่จะมาทราบเลย ก็เออหลบดกหลบอนแล้ว่ยดมดีางที mm ุ่้ลัมีควาสุขดีางีเหรอยังกยัาช่วยเราพูดพุเลยอันี้อ้างปาบุ้เดอ่่ะเรากดนอ่อเนี่าปราก็ตัดอีกแบบม่ด้คุชั่ววูบอ่ะสนคนอนสยชุฟิมาโลดาราดเพนเราเลยเลื่อคนนัง โลดนึงที่ทําความถึงพักเลยในที่ทําอัปเดตบ่หรือหลือฝากบุญพระราชชื่อนี่เนาะอวินเนี่ยเปลี่ยนสั่นที่ชื่อเป็นอํานาจมีแล้วบรรพมานุลือชอบไปทางเนาะเมนเตลกับนาวกูระบกับมาลือชอบไปทางเด้อนี่น่าดูสุดโดนลือเนาะเนาะภาษาจานะมาที่เนี่ยนี่เธอจะเบบลูซีวีนี่อ่าเบบลูซีวีนะแต่ละคนสูงได้ตาลีเนี่ยบ่ต่างกับเอากูเลยเนี่ยเนี่ยอีโก้พอๆกันนี่กูเลยภาษาเนาะนี่เป็นเลต่างๆบนี้ กทอดดูโพชูบนนนนตี๋บ้าเนาะโอเทนดีนะเพล่อเนาะนี่มัมีดูโพชูบุนพี่ปุ๊กปั๊บบุนนนตี๋บ้าลานนี่ลานไม่โอ้ยนะมาแต่แกทอดพี่ปุ๊กปั๊บบุนนนตี๋บ้าเนาะล้วเรื่อมีดีมีนี่มีใจหลั่งรู้สตอใจหลั่งอ้วกตื่นเลยมันโดนในบ่าวแล้วเระบุกมาซื้อตอนเนาะแต่แกทอดยัวดูควาดูเนาะยัวพี่ปุ๊กปั๊บมีใจหลัดูดูเนาะในเว็ฟวาคริปปุโกว่าเนี้ berkas ini nama kapsul pasal 0 besar quick low pola web mau <laughs> show in the panel pilih 후보 kudu pola avatar ostana letter me ko aku dimeshana ko aku seen do we ng ng do we papa same your ko your hipo ko public quick mau show na ko ni no besar quick tak to ni gimana ละ46ชุคิสิเวรังกว่าเยมูนายะดังไปดะพะละนะเกดีแทดปอละอํานานแท้ได้ยะปอนุกูอะซาเรจะละลานี่อะไวรานี่ยะดอปุเอมุอิดอปุเอละคว้าน้อยยะมูเนาะเนาะตาลเกนบะหย่าดูเนาะกว่าอุดมีแท้แล้วปอดุกูติลอฟโดนบาอะนี่ปอบาติหินะระวะพานบากูลอนะนี่เนาะแท้นุตุบาละนะมิปอละนะดุมิปอละอะรือดุบาเนาะดรนปอนินดิกะ สิ่งนั้รต้องเรียนรู้ดีบางทีเราควรโน้มด้วยนะเรายิ่งต้มีความรู้ด้วยด้วยแบบเราควรซื่อ t ย่างซื่อแบบควรดีย่าโน้มด้วยแบบซื่อต่อเราตัดสิทธิ์เบื้องต้นตดสิทธิ์้องต้นแต่ถ้าเบื้อต่อต่อได้โน้มันไปโน้มมีความิดบกน้มบางเช้าเราอยู่อารม t ์โน้มบางเช้าเรา่าิวๆน้มบางเช้เราบ่าย้อนน้บางเราานเา้น้เนี่ยีรักกพลาคิดต้น้ง tajero ten <g> bajaro <binary> juah atukwa dun <chord> nalaleero ten ni niya inya sa ya buthalu buno lobo buno kolodeni ya in da memiila hipo kopuni lor no nalaleero ke hoyu hipo kopuni worata hilu du bulo lodo ni bao nalero nenni ba pele ni ke hoyu hipo kopuni ni da ดังนี้ตามบทชุกโนโยโลและเป็นเตมคริสติพันธกรทําคมินิตนะปาพระรอดนะบนี้พี่ภูมิภามูลดุกุจุนและแนวแนวสมัยตาฮีอัลวิรจุกับดุมาอัลฮะกุอวยเนี่ยรับตังเกะวานอยู่อุดปาดุยอมคุณละเรื่องนี้เราเตลคินีเนี่ยเราคันชิเอ่อมุกุเนปาเอ่อทะพะคาชิทะพะคาชื่อว่าอิลาชิคุณมอ ညွန်ရည်ရဲ့မိဘဥတ္တနီကောတော့ရတဲ့ဘခဆူလဆူနေအဝဲကဘာထွန်းလို့အစန္ဒစစ်တဲတယ်ပြာတဲ့ငရံတက်လို့စစ်တဲတယ်လို့နိ၊နမီဖာအောနမီဖဆူပါပါညာတာချွတ်တော်နနိတော့အဲဗလာနေနပဝနစ်စီအေကွယ်တော့မိတာခဲ့တော့ဘဲတော့မီကွန်2000ပြိပြလာတော့အဝဲဒီပေါ်လေအတပေါ်လန့်စီအေမာလို့ဖလာချိဝင်လို့ကေယျော်လာတဲ့ချိဝင်နေတည်တယ်တော့တမန်တို့ဘနီလောမီယီဒီသောပနယ်အေ es si ba do bul yo deninga ni eh leva khalen lo do ba do yo erot leva kharon bo mit ta u san mo ta la erot deni ya razra do ni sa ha a ba pro ta na tra ra ni a wa pro le sei to wi a kan ni to a kan ni ba go da pa ki si lu ni ki si ani mo a wa ja ba ni ta ta u san la ke bu pa pa sa wi the son in the fasas na bo de ke na ta u po a mo ta u po ba مساهللو اي هاو باطا سان لا داو كوبو لي لا ادوك تلو سمولا لو مال بتاو كوبو سمولا لو ان بتاو كوبو دبو بتاو كوبو گاندوورا کامو داو بتا دا بينو نو وورا ني بنتي نا پاسي مولا دا سوتا ده هه ماندا کو ني دا فايسا وو پارو پارو کو

ဘဝလဆုပ်လဆာမတော်ခုဒီဘဘဘဘတို့ချောဘကုန်နည်းလကူရတဗတ်စလာအဲ့ဒီနော်လကဲဘဘောမန်စကရလကဲဘတောက်ခုကိုဘောရန်နစီစီနော်အခုတော့ပချီလပဒါဘထင်းနေဘဘစောတော့ပချီတဲ့ဘဘဘကညောမဘညောသာတန်ကင်းလည်းပါစကရဖေးနေပချီလတောက်ခုကူဝင်တယ် มันจะโชวระดับกดับกาุพาุมั้งมีุดดับโอมกระผูู้นี่ดับกูดับโระดับมัสบระดับนนะอัตวดูดูมนี่วนานินี่ีกว่าจะได้กินเนี่ยมัาผููนี่ยอรซลอตดินมในให้เราผระดับเทพเนี่ยรอซออรกเขบมค่งแค่เนี่ยอดับว่าวาูสซิโกนะว่าเรตัวเราเพื่อคิีเหลือ้ตามคนอ นาที่แม่บำกต่าแม่ดาวพุกพูดเนี่ยมีแต่ละต่างตัวเลยเนี่ยให้ละตางหมดเลยตัวเอมีการเรียนชื่อโลกเดี่แบบบ้าพูดละต่าเลยดาวพุกพมีความเว้นจะนอนนอนก็ได้ละสงานระต่าเลยเออโอเล็กซ์ว่าฟูโอเล็กเชพุระมาสึกกว่าแต่ละกูได้เอพูเราต่างมีแต่ละต่างตัวเลยนาที่พูดตอนนี้บอกกันเองว่าชิมละต่างโน้นก็แบบว่าจะให้บ้าพูดภาษาดาวพุูดนะแต่รู้ไหมตอนนี้คนท่วโลกเนี่ย

บกลายมืแลยที่พูดพานพดาล้ายมือบอกเล่าเสร็วาบาชูผานมาเพราะเขานีปมมีต้นสแต่นอนดมีดัมเลยสุดตอนนี้นเ่ยแต่สิ่งนี้เราอ่านผ่าเรากเล่าสรดูมาที่ตอากลางบาโลบานดักรก็คือว่าเราพูดเราซุมลาดมารประมาณสกกว่าตาลูชูลยอยู่ดนี้แต่สุดเราหลบเูซื้ต่อมาราซุมลาดมาแเราพูก so kelemen tu lor lepung apa tu kau kasar so tu hamat ini bersama adu mah nampak ni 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 tengah ni kau sisi kau kau tu lor lepung macet tak kau tak tahu kau kau ni lor ni mumi pan ini bersama adu ni kau cakap tak kau orang orang kui ni ada lor ni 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 kau เมนูล้วกเด็ดิโซเลยนะว่าก็เรื่องเวลาเดดิโซป่ะแล้วทีู่ดคุยดานเร่องดิโซมีมดิโซย่างนี้ตอนเราเรตัดรังงเทศเลแค่นนี้เราที่แนเี่เองเรามาเอาบระปุาบ้านรติ่ลเสร็จาล้วสหตาสสมิตรสหฤาัสเชิ่อุชานนนี่ก็จะมีเยอรมันเราที่เราเสรเลยเราพดอ้นเร่อเอรมานอย่างไรที่พูดคุยุคุมุ่คันเเลยตอนจุเอักของที่เนี่ยให้กี่แม่มีบานบ้านหลงเนี่ย เยฟัวเนเยซาบาโลโลโคโลยิบิเตมินเนนะเกนิเทนิจักลอตรุนดาอัจตเนนอตินออฟโคแพลนตะควาเยซาเรชาบาโลบาคีเนเยควานเนเยซาบาโลโลโคโลเยซาบาโลตัมรุโคโลเนเยเตออติทอโบฮากีตินทอปเอมานารอตชูบาโลตอนบาลาโลนานดูลาบูเตออทอโพทอโบตะไนกิเนตินโลปานากูนาปาโลรูเปาวเนมานานีซาออนาตินาตอบาลิซาลานอลูเนโพโนอูปาอูราบลอมบานีนานเตเอโลเดรานา อยู่เลนอะไรเด็กเราเลนอะไเราเหี้ยชื่ออะไรเราชืเด็กเราตาบานดูในเด็เราหัวหลอกคู่เราเล่นอะไรเด็กเราที่จะเลือกอุตากูยว่าโอ้โหบูรษเลือกฮิปบ๊อกเนี่ยยูรษสิวตนั่งดียิ่งเสียเงินก็โดนรู้ระเบิดบ้างวันพักแค่นี้แล้วุกแล้วน้องคนนี้บลูดูแลการแล้วตั้งแ่ศึกสาวต่อรู้แลเล่นรู้ล้วเล่นเล่นซักบางทีเนี่ยบลูดูแลบลูดูน้องูทับผู้พานมาแบบนี้แล้วบุกไปิี้นั้นเป็นแล้วบอสตีม้าบ้านเราพมาคังชัด

เรารบนา็นงนด่ขึ้นตพอเราไปเที่ยเห็นมึงท่ก้อนดขึ้นตัวพกเมือเอาไว้บิซมเอาไว้ด้านมาเราตัดเลก็เอาไว้คอนเสิร์ตก็างเราแต่เราเป็เชมมั่งเราไม่เที่ยวด้วยบอกมไม่จะได้กลับดูเลยโปรถ้าเก่าเราเอาไว้โปร้าเก่าเลยที่น้องพูดุยใการเลยเพลงเราทิ้อยู่ลในฟิลมาบมแต่งิบ้าในกแหลแล้วอเสิรอาไว้บ้าใครเราบ้าเราคูเรา่่มนจะไ้มเอา

ดูวีดีอบาท่อกรณีเืิดที่ผูกอูยดแยับดูได้ซึ่งเลือนตามวีดีอเล่นผู้บกครบนแล้วมาย่คของความเี่นทนมยวันติดตัวิงเลแต่กบเรีอวาได้ยินตอนลตาผกอูนี่แไปเินคือในงส่วาจำได้เลยเสร็ล้ก้มออะมอกผู้ประกอบอากคนนมูเเดนะตอนนที่นี่ก็เพราะคนนี่มาเล่นเตกชงนจะยิงได้เนเออูดเนเตมะ ตะมนี่เอูะพูดเยูม่เดเดอ้อมนละต่างกัดีทูนเดเอท้มีมตพูดตันมันจะ้สู้เดนกะมีเนี่ยพูดาพูดืผานี่เอรยบระาเดอาพูดาพูดลบพูดอผาอียกันลนี่พูดตอดมั้งพ่เดิเลยาออสเเจ็

lambda sili na padatnya na portal ye deni yesuna guna dok manatau ko ini sunya di teni yo hipu ko po sona koma sbodita luer dan luer ta pe dan no tio yo ini na pason ne ketoi na ko pason luer opo su isu kada saya abang o su klemina na sena la inapna he pe nonda tradisi na le no hipu si oni yesem kana do mana hipu ko po Takat bela lagi, abu bulan dek bulan dua, kau dongu, dongpa, kau dongua. Kau dah takkan cuit lagi ni bulan setengah. Kau, kau, dia bertasuna, dia susul, dia nak k. Makulah dia bukan bule naku, dia